อ๋อมีความสุขกันทุกคน <coughs> ดูดีๆนะทั้งพระทั้งชีพิจารณาปฏิสังขาโย พระบวชใหม่ชีบวชใหม่ก็ทุกคนทั้งเก่าทั้งใหม่ต้องเป็นผู้ใหม่เสมอถึงจะถูกต้อง ผู้ตื่นผู้รู้ผู้เบิกบาน กะประมาณในการขบฉันของตัวเรา ดูว่าใจของเราเกิดความอยากก็รู้จักควบคุม ความอยากกับความหิว ถ้าเรามาฝึกใหม่ๆในความอยากมันจะเห็นเยอะนั่นนก็อร่อยอันนี้ก็อร่อยอันนี้ก็จะเอาอันนั้นก็จะเอา กิเลสมันสั่งงาน เราต้องพยายามใช้สมถะเข้าไปดับอยู่กับลมหายใจหรือว่าอยู่กับคำบริกรรม ถ้าดับไม่ได้หยุดไม่ได้ก็นั่งดู ใจเกิดความอยากไม่เอาให้มัน ให้ผ่านเลยไป ถ้าผ่านเลยไปแล้วก็ดูอีกทีหนึ่งว่ายังอะไรอาวรณ์อยู่อีกหรือเปล่า ทุกครั้งทุกเรื่อง ไม่ใช่ว่าไปปล่อยปละละเลย ตั้งแต่ตื่นขึ้นตั้งแต่ยังไม่ได้ลุกจากที่ ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ได้ลุกรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกอันนี้เขาเรียกว่าสติรู้กาย ถ้ารู้ให้ต่อเนื่องเขาเรียกว่าสัมปชัญญะ ถ้าความรู้ตัวลึกลงไปก็รู้ใจรู้อาการของใจรู้ความปกติของใจ จนกว่าใจจะคลายออกจากขันธ์ห้าหรือว่าแยกรูปแยกนามมันแหละความรู้ตัวที่เราสร้างขึ้นมานี่แหละเอาไปใช้ แต่เวลาในการสร้างความรู้ตัวก็ยังกระพ้องกระแพร่ง ทั้งที่ใจเป็นบุญ ไอ้บุญนั้นก็ได้อยู่ตลอดนั่นแหละพากันสร้างบุญสร้างกุศลอานิสงส์ตรงนี้ก็เป็นบารมี ให้กับทุกคน แต่การเจริญภาวนาเอาสติปัญญาไปใช้ตรงนี้ไม่ค่อยจะทำกันให้ต่อเนื่อง ก็เลยเข้าไม่ถึงตัวใจ ทั้งที่รู้รู้ ความโกรธเป็นทุกข์ความคิดเป็นทุกข์ก็รู้แต่ไม่รู้จักดับจากจุด ชี้เหตุชี้ผลเห็นเหตุเห็นผลให้ใจบุญสมมุติเราก็ทำ ส่วนการขัดเกลากิเลสเราก็พยายามละกิเลสเกิดขึ้นเมื่อไหร่เราก็พยายามละพยายามขัดเกลาเอาออก เพราะว่าใจเดิม <coughs> ใจดวงเดิมของทุกคนนั้นบริสุทธิ์ เพราะความไม่เข้าใจ เขาเลยเกิด ความเกิดนี่แหละคือกิเลสอันละเอียด ความคิดความเกิด ถ้าเรา ไอ้ตัวใจมาสร้างขันธ์ห้าหรือว่ามาสร้างร่างกาย ของเราซึ่งเรียกว่าขันธ์ห้าที่พระพุทธองค์ท่านว่าเป็นกองเป็นขันธ์รวมกันอยู่เป็นก้อน ท่านให้เจริญสติ ตัวใหม่ให้เข้มแข็ง เข้าไปดูรู้เห็นเหตุเห็นผลชี้เหตุชี้ผล แล้วก็ให้อยู่ใน คุณงามความดีให้อยู่ในกองบุญกองกุศลตราบใดที่ใจยังเกิดยังวิ่งอยู่ พยายามน้อมใจให้อยู่ในกองบุญเอาไว้อะไรที่จะเป็นอกุศลเราก็พยายามละ อะไรที่จะเป็นกุศลเราก็พยายามเจริญไม่ว่าอยู่ในอิริยาบถไหนยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่าย พระเราก็พยายาม มีความเพียรอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นขึ้นเอาการเอางานเป็นการปฏิบัติ ทำงานไปด้วยดูใจไปด้วยแก้ไขเราไปด้วย ถ้าเราช่วยเหลือเราไม่ได้แก้ไขภายในไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าใครจะแก้ไขให้ นอกจากตัวของเรา ไปอยู่ที่ไหนก็เหมือนกัน ก็ขัดเกลากิเลสที่ใจของเราดับความเกิดที่ใจของเรา ส่วนการทำบุญให้ทานทุกคน ตรงนี้มีกันเต็มเปรียบ อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ได้ไปทำร่วมกัน แต่การละกิเลสกิเลสเกิดขึ้นเมื่อไหร่เราก็พยายามดับ ทำในสิ่งตรงกันข้ามกับกิเลส ใจเกิดความโลภก็ละความโลภ ด้วยการให้ด้วยการเอาออกใจเกิดความโกรธก็ดับความโกรธ ด้วยการให้อภัยอโหสิกรรม ใจมีความเกียจคร้านเราก็พยายามเพิ่มความขยันหมั่นเพียร มีวิริยะมีความเพียร ความรู้ตัวของเรา มันพลั้งเผลอเราก็พยายามสร้างความรู้ตัวขึ้นมาเอาไปใช้การใช้งาน จนเป็นอัตโนมัติในการดูในการรู้ อย่างสมมุติวิมุตติภายในให้จบ คือดับความเกิดใจนี้หลงเกิดมาตั้งแต่ยังไม่ได้เกิด หลงมาเกิดในภพมนุษย์ก็มาแก้ไขในอัตภาพร่างกายของเรา ให้ได้เสียก่อนแยกรูปแยกนามให้ได้ ในกายก้อนนี้ เราก็ละกิเลสหยาบกิเลสละเอียดให้ได้ในกายก้อนนี้ เราก็ดับความเกิดขณะยังมีลมหายใจ มองเห็น ว่าเราจะได้กลับมาเกิดกันหรือไม่ ก็สติรู้มองเห็นความเป็นจริง นั่นแหละ สติก็จะเป็นครูบาอาจารย์สติที่เราสร้างขึ้นมาก็จะกลายเป็นปัญญา ก็จะกลายเป็นมหาปัญญามหาปัญญาก็กลายเป็นปัญญารอบรู้ในกองสังขาร รอบรู้ในดวงวิญญาณในกายของตัวเรา มีหมดนี่แหละถ้าเราขาด ถ้าเราค้นคว้าเห็นความเป็นจริงเราก็จะเข้าใจในคำสอนของพระพุทธองค์ เข้าใจในคำสอนของท่านว่าท่านสอนเรื่องอัตตาอนัตตาเป็นอย่างไรสมมุติวิมุตติเป็นอย่างไร ใจที่บริสุทธิ์จากกิเลสใจที่วางว่างจากความยึดมั่นถือมั่นเป็นอย่างไร หลักของอริยสัจใจเกิดส่งไปภายนอกได้อย่างไรรู้มีหมด ตามคำสอนของท่าน เราเข้าไม่ถึงแยกแยะไม่ได้ เราก็เลยมองเห็นในภาพรวมกันเท่านั้น แล้วก็ยังอยู่ในกองบุญกองกุศลอยู่ก็ต้องพยายามกัน พระเราชีเรา อยู่ทางนี้ก็มีอะไรก็ให้ช่วยกัน ให้ช่วยกันทำให้ช่วยกันดูแล แล้วก็วันที่ยี่สิบแปด พระเราส่วนที่อยู่ ไปกับหลวงตานะไปงานกฐินในบ้านไปช่วยงานกฐินในบ้านสักแปดเก้ารูปสักเก้ารูป ไปด้วยกันอ่ะตั้งใจรับพรกัน อ่ะขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจ ที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจน นั่งตามสบายวางกายให้สบายแล้วก็วางใจให้สบายไม่ต้องประนมมือ ฟังไปด้วยโน้มสำเนียกไปด้วย หลวงพ่อก็ได้เพียงแค่เล่าแค่ชี้แนะวิธีการแนวทางเท่านั้นแหละ พวกท่านจงพยายามศึกษาทำความเข้าใจการหายใจเข้าหายใจออกมีความรู้สึกรับรู้อยู่ที่ปลายจมูกของเรา เพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าออกพวกเราก็ขาดการสนใจการดูการรู้การเห็นตรงนี้ ทั้งที่ใจก็เป็นบุญแต่ยังขาดความรู้ตัวที่รู้ใน ความเกิดของใจ นี่ความเกิดของขันธ์ห้าว่าเขาไปรวมไปร่วมกันได้อย่างไรรู้ตั้งแต่เมื่อเขาเกิดแล้วคิดก็รู้ทำก็รู้เพราะว่าใจเป็นธาตุรู้เขาหลงอยู่ในความเกิด หลงอยู่ในความโลภความโกรธความทะเยอทะยานอยาก คือความเกิดทั้งดีทั้งไม่ดี นั่นแหละคือความหลงอันละเอียด เราต้องมาเจริญสติเข้าไปรู้เข้าไปเห็นชี้เหตุชี้ผลเห็นเหตุเห็นผล ตามความเข้าใจจนจิตใจมองเห็นความเป็นจริงจนจิตใจเกิดความเบื่อหน่ายในความคิดในอารมณ์ว่าไม่มีสาระประโยชน์แก่นสารอะไรนั่นแหละ ใจก็จะปล่อยก็จะวางแล้วก็อาศัยอยู่ในกายเนื้อก้อนนี้ พยายามสร้างบุญสร้างกุศลพากายเนื้อ สร้างบุญสร้างกุศลให้เต็มเปี่ยมขณะที่ยังมีลมหายใจ ถ้าหมดลมหายใจแล้วก็มีตั้งแต่เรื่องบุญกับบาป บุคคลผู้รู้เห็นตามความเป็นจริงก็ละทั้งบุญละทั้งบาปสร้างบุญ ไม่ยึดติดในบุญอยู่เหนือบุญเหนือบาป มองเห็นทางเดินคือไม่ต้องกลับมาเกิดกัน พวกเราก็พยายามกันอย่าไปปล่อยปละละเลยอย่าไปปิดกั้นตัวเราเองว่าไม่มีโอกาสทุกคนมีโอกาสทุกคนมีเวลาตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่ หมดลมหายใจนั่นแหละถึงจะ จบกัน ถ้าใจของเรายังไม่จบก็ไปสร้างสารต่อไม่หลุดพ้นวันนี้ก็พรุ่งนี้เดือนนี้เดือนหน้า ไม่หลุดพ้นจริงๆสิ่งที่พวกเราทำก็จะไปต่อเอาภพหน้าไม่ได้ลำบากไม่ได้ตกอับตราบใดที่ยัง สร้างบุญสร้างอานิสงส์ให้เต็มเปี่ยม อ่ะสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจนให้ต่อเนื่อง ทำใจให้โล่งสมองให้โปร่งมีความรู้สึกรับรู้อยู่ที่ปลายจมูกของเราให้ชัดเจนกันนะอ่ะพากันไหว้พระพร้อมๆกัน พยายามพากันไป ศึกษาทำความเข้าใจให้รู้ทุกอิริยาบถ